เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการปันลัก Sharing Love ผมเอ็มนิรันดร์จันทจรนะครับรับหน้าที่ในการดำเนินรายการคุณผู้ฟังครับรายการปันลัก Sharing Love จะอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังนะครับด้วยการแบ่งปันสาระดีๆพร้อมกับคำหนุนใจครับที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาด้วยความหวังและกำลังใจนะครับหนึ่งรายการที่มาพร้อมกับเนื้อหาที่จะส่งมอบความรักความห่วงใยไปถึงผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายหรือที่เราเรียกกันว่าผู้พิการนั่นเองนะครับซึ่งเนื้อหาจะทำให้ผู้ที่ได้รับฟังมีทัศนคติแง่คิดหรือว่ามุมมองที่ถูกต้องในการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปที่มีความสมบูรณ์ด้านร่างกายสติปัญญารวมถึงผู้พิการและผู้สูงอายุจำนวนมากมายในสังคมนะครับคุณผู้ฟังครับถ้าเรากล่าวถึงช่องปากในคนพิการเราคงจะมองเห็นภาพซึ่งปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพช่องปากก็เหมือนกันกับคนปกติทั่วไปนะครับเช่นฟันผุฟันคุด แผลในช่องปากเหงือกบวมเหงือกอักเสบและคนพิการมักเป็นโรคช่องปากรุนแรงและมากกว่าคนทั่วไปด้วยนะครับเนื่องจากมีปัญหาและอุปสรรคและข้อจำกัดหลายประการครับในการดูแลสุขภาพของตนเองการทำความสะอาดช่องปากอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่ากับคนปกตินะครับรวมถึงโอกาสในการรับบริการทางทันตกรรมยังมีความยากลำบากกว่าคนปกติครับเมื่อมาพบทันตแพทย์มักมีปัญหาสุขภาพช่องปากแล้วนะครับคนพิการบางรายนะครับมีอนามัยในช่องปากที่ไม่ดีครับคุณผู้ฟังก็ทำให้เกิดโรคในช่องปากได้ง่ายและก็นำไปสู่โรคอื่นๆที่ร้ายแรงเช่นปอดอักเสบการติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจและอื่นๆครับดังนั้นนะครับรายการปันลัก Sharing Love จึงนำวิธีดูแลสุขอนามัยช่องปากของผู้พิการมาฝากกันในหัวข้อสุขภาพช่องปากผู้พิการครับเนื้อหาในรายการจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อครับ
ความสุขที่แท้จริงบางครั้งก็เกิดจากการให้ก่อนนะคะ ทุกครั้งที่ฉั ฉันนั้นเจอผู้คนมากมาย ไม่ว่าเขานั้นหน้าตาท่าทางอย่างไร ถึงแม้เขานั้นฉันไม่รู้จัก และไม่รู้ว่าเขาคือใคร แต่ฉันก็รู้และแน่ใจว่าทุกคน แต่หากฉันยิ้มให้เขาก่อนเขาจะยิ้มให้ฉันกลับแต่คนก็จะได้รับอีกความสุขเติมในหัวใจแต่หากฉันทักกับเขาก่อนเขาจะคุยกับฉันกลับเมื่อให้ก็จะได้รับความสุขกลับคืนเสมอไปเติมชีวิตเพิ่มทุกทุกวันรับความสุขนั้นด้วยการให้ เริ่มสะสมความชื่นใจด้วยรอยยิ้ม
สวัสดีครับนพพรชำนิครับ รู้ไหมทุกครั้งที่ฉันได้เจอกับใคร สูงขาวผิวสียากจนมั่งมีแค่ไหน
ถึงแม้เขานั้นฉันไม่รู้จัก และไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่ฉันก็รู้และมั่นใจในทุกคน แต่หากฉันยิ้มให้เขาก่อนเขาจะยิ้มให้ฉันกลับแต่คนก็จะได้รับความสุขเติมในหัวใจแต่หากฉันทักกับเขาก่อนเขาจะคุยกับฉันกลับเมื่อให้ก็จะได้รับความสุขกลับคืนเสมอไปเติมชีวิตเพิ่มทุกทุกวันรับความสุขนั้นด้วยการให้ เริ่มสะสมความชื่นใจด้วยรอยยิ้ม แค่ยิ้มให้เขาก่อนแค่ทักกับเขาก่อน แน่นอนว่าเขาจะคืนจะย้อนให้กลับมา ถึงแม้เขานั้นฉันไม่รู้จัก และไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่ฉันก็รู้และแน่ใจในทุกคน หากฉันยิ้มให้เขาก่อนเขาจะยิ้มให้ฉันกลับแต่คนก็จะได้รับความสุขเติมในหัวใจแต่หากฉันทักกับเขาก่อนเขาจะคุยกับฉันกลับเมื่อให้ก็จะได้รับความสุขกลับคืนเสมอไปเติมชีวิตเพิ่มทุกทุกวันรับความสุขนั้นด้วยการให้ เริ่มสะสมความชื่นใจด้วยรอยยิ้ม หากฉันยิ้มให้เขาก่อนเขาจะยิ้มให้ฉันกลับแต่คนก็จะได้รับความสุขเติมในหัวใจ หากฉันทักกับเขาก่อนเขาจะคุยกับฉันกลับให้ก็จะได้รับความสุขกลับคืนเสมอไป เราทุกๆวันรับความสุขนั้นด้วยการให้
กลับเข้าสู่รายการปันลัก Sharing Love กันต่อนะครับผลิตรายการโดยสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ครับและยังคงอยู่ด้วยกันตรงนี้และวันนี้กับหัวข้อสุขภาพช่องปากผู้พิการโดยมีผมเอ็มนิรันดร์จันทจรนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการครับคุณผู้ฟังครับการฝึกทักษะการแปลงฟันให้คนพิการการช่วยเหลือแนะนำสอนวิธีแปรงฟันนะครับเราควรรู้ประวัติของผู้พิการก่อนนะครับเช่นมีโรคประจำตัวหรือไม่นะครับมีประวัติการทำร้ายตัวเองหรือว่าทำร้ายคนอื่นหรือเปล่ารวมถึงเทคนิคที่ผู้ดูแลใช้ในการจัดการพฤติกรรมนะครับเพื่อนำข้อมูลมาปรับใช้ในการฝึกคนพิการให้แปรงฟันได้นะครับควรแนะนำให้คนพิการและผู้ดูแลนะครับมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพช่องปากร่วมกันนะครับและปรับเปลี่ยนวิธีดูแลสุขภาพช่องปากให้เหมาะสมกับสภาวะของคนพิการแต่ละรายรวมถึงคำนึงถึงพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคในช่องปากโภชนาการการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ไม่เสี่ยงต่อการเกิดโรคฟันผุและเพื่อสุขภาวะที่ดีอื่นๆด้วยนะครับ ในช่วงนี้นะครับผมจะแยกออกมาเป็นสามประเด็นดังนี้นะครับคุณผู้ฟังก็คือ หนึ่ง คนพิการที่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อย สอง คนพิการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ สาม คนพิการที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ต้องนอนหรือว่านั่งอยู่กับที่นะครับในกรณีที่หนึ่งนะครับคุณผู้ฟังก็คือการดูแลคนพิการในกรณีคนนั้นรับรู้สามารถจับแปลงและก็เคลื่อนไหวมือได้นะครับเราควรให้ผู้พิการแปลงฟันเองนะครับหรือว่าช่วยจับมือเพื่อให้คนพิการรู้สึกว่าตนเองเนี่ยมีความสามารถมีอิสระอยู่นะครับแต่อาจจะช่วยหาอุปกรณ์ที่ทำให้จับด้ามแปรงได้ถนัดมือยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าได้นะครับคุณผู้ฟังในกรณีที่สองครับคนพิการที่ไม่สามารถช่วยเหลือเคลื่อนไหวตัวเองได้นะครับซึ่งการดูแลสุขภาพช่องปากก็สามารถทำได้ดังนี้นะครับนั่นก็คือการยกศีรษะคนพิการขึ้นนะครับเพื่อกันการสำลักโดยให้คนพิการอยู่ในท่าครึ่งนั่งครึ่งนอนนะครับโดยอาจใช้หมอนหนุนบนเตียงหรือว่าให้ศีรษะพิงผู้ดูแลซึ่งยืนอยู่ด้านหลังก็ได้นะครับหมุนหมอนหรือว่าไขเตียงให้ศีรษะสูงจากพื้นเตียงประมาณหนึ่งฟุตนะครับจากนั้นก็ให้เลื่อนตัวคนพิการให้ชิดริมเตียงข้างที่ผู้ดูแลยืนอยู่นะครับคลุมผ้าเช็ดตัวที่หน้าอกให้คนพิการทำความสะอาดปากและฟันนะครับแต่ถ้าเกิดผู้ป่วยนะครับทำเองไม่ได้ก็ให้ทำความสะอาดช่องปากและก็ฟันให้นะครับเริ่มต้นด้วยให้คนพิการนะครับจิบน้ำเล็กน้อยเพื่อให้ช่องปากมีความชื้นนะครับจากนั้นก็ใช้แปรงสีฟันขนอ่อนและก็ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์เล็กน้อยนะครับแต่ควรระวังอย่าใช้แปรงขนาดใหญ่หรือว่าสอดเข้าไป ด้านในลำคอลึกจนเกินไปนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้อาเจียนได้จากนั้นนะครับให้แปรงฟันและก็เหงือกเบาๆโดยการจับมือคนพิการแปรงหรือว่าแปรงให้จนครบทุกซี่นะครับแล้วก็หยุดพักให้คนพิการบ้วนน้ำลายหรือว่าอมน้ำเล็กน้อยบ้วนลงในชามอ่างใบเล็กนะครับก่อนแปรงต่อไปสลับกันหยุดพัก สองถึงสาม ครั้งนะครับอาจจะใช้น้ำยาบ้วนปากชนิดผสมฟลูออไรด์ก็ได้นะครับอมบ้วนปากกรณีที่มีฟันเหลืองอยู่ในช่องปากนะครับเพื่อป้องกันฟันผุ สำหรับน้ำยาบ้วนปากแบบฆ่าเชื้อโรคก่อนใช้นะครับก็ควรปรึกษาทันตบุคลากรก่อนนะครับคุณผู้ฟังส่วนการดูแลริมฝีปากก็ควรให้ความสำคัญครับไม่ให้แห้งถ้ามีรอยแตกนะครับเป็นแผลโดยการทาวัสลีนหลังแปรงฟันครับหลังรับประทานอาหารควรมีการดูแลช่องปากให้ชุ่มชื้นนะครับถ้าช่องปากแห้งควรให้จิบน้ำบ่อยๆครับและจะมีในกรณีที่ใส่ฟันเทียมนะครับคุณผู้ฟังก็ควรมีการถอดออกทำความสะอาดทั้งฟันเทียมและก็ช่องปากของคนพิการทุกครั้งหลังรับประทานอาหารด้วยนะครับจากข้อมูลในสองกรณีที่ผมได้กล่าวไปนั้นนะครับคุณผู้ฟังหวังว่าจะทำให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพนะครับและก็ช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อในรายการปันลัก Sharing Love ในหัวข้อสุขภาพช่องปากผู้พิการครับ
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจ นะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจนะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแด่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์
กลับเข้าสู่รายการปันลัก Sharing Love กันต่อนะครับซึ่งผลิตรายการโดยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรนะครับรับหน้าที่ในการดำเนินรายการและวันนี้อยู่ในประเด็นสุขภาพช่องปากผู้พิการครับคุณผู้ฟังครับการมีสุขภาพช่องปากไม่ดีนะครับก็จะนำมาซึ่งปัญหาสุขภาพที่ซับซ้อนฉะนั้นนะครับการฝึกทักษะการแปรงฟันหรือว่าฝึกวิธีการทำความสะอาดช่องปากที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสภาวะของคนพิการนะครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญครับช่วงที่แล้วรายการได้พูดไปสองกรณีนะครับนั่นก็คือกรณีคนพิการที่รับรู้และก็สามารถจับแปรงและก็เคลื่อนไหวมือได้นะครับและคนพิการที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้และในช่วงนี้นะครับในกรณีที่สามก็คือ กรณีของคนพิการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และไม่รู้สึกตัวนะครับคุณผู้ฟังครับเราก็สามารถช่วยทำความสะอาดช่องปากได้โดยการใช้ไม้กดลิ้นเปิดช่องปากคนพิการนะครับและก็ใช้อุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าปากคีบนะครับคีบผ้าก๊อซสำลีนะครับที่ชุบน้ำหมาดๆเช็ดฟันลิ้นเหงือกกระพุ้งแก้มนะครับให้ทั่วหรือว่าใช้นิ้วพันผ้านุ่มชุบน้ำหมาดๆนะครับแล้วก็เช็ดในช่องปากให้ทั่วเลยนะครับคุณผู้ฟังครับในกรณีที่เราจะต้องดูแลผู้พิการจริงๆนะครับผู้ดูแลควรสังเกตความผิดปกติอื่นๆในช่องปากคนพิการขณะทำความสะอาดด้วยนะครับโดยดูว่าฟันเทียมของคนพิการที่ใส่อยู่หลวมหรือว่าเสื่อมสลายแตกหักไปบางส่วนแล้วก็บาดเนื้อเยื่อในช่องปากเป็นแผลหรือไม่นะครับมีการอักเสบบริเวณใต้ฟันเทียมหรือไม่ตรวจดูในช่องปากว่ามี รอยโรคลักษณะอื่นๆเช่นฝ้าขาวแผล เนื้องอกเป็นก้อนที่ผิดปกติหรือว่าเชื้อราหรือเปล่านะครับถ้าสงสัยให้ปรึกษาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือว่าทันตบุคลากรนะครับเพื่อทำการรักษาต่อไปนะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมการแพทย์และการเสริมสร้างสุขภาพช่องปากคนพิการด้วยนะครับ
พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ไม่มีใครเทียบเทียม ทรงเต็มไปด้วยความเมตตา ความรักพระองค์ไม่เคยลดลง จะมีก็เพียงเราที่เดินหลง อาจมีบางที่ที่ลืมพระองค์ วันนี้ลูกตั้งใจ กลับมาหา เมื่อยืนอยู่ต่อหน้าพระองค์ เพื่อบอกรัก รักเพียงพระองค์ อยากบอกรัก รักเพียงพระองค์ เพราะรักพระองค์ ไม่เคย เปลี่ยนไป พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ไม่มีใครเทียบเทียม ทรงเต็มไปด้วยความเมตตา ความรักพระองค์ไม่เคยลดลง จะมีก็เพียงเราที่เดินหลง อาจมีบางที่ที่ลืมพระองค์ วันนี้ลูกตั้งใจ กลับมาหา เมื่อยืนอยู่ต่อหน้าพระองค์ เพื่อบอกรัก รักเพียงพระองค์ อยากบอกรัก รักเพียงพระองค์ เพราะรักพระองค์ ไม่เคยเปลี่ยนไป คือบอกรัก รักเพียงพระองค์ อยากบอกรัก รักเพียงพระองค์ เพราะรักพระองค์ ไม่เคยเปลี่ยนไป
พระเยซูทรงตอบเขาว่า จงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านด้วยสุดใจของท่าน ด้วยสุดจิตของท่าน และด้วยสุดความคิดของท่าน นั่นแหละเป็นพระบัญญัติข้อสำคัญอันดับแรก ข้อที่สองก็เหมือนกัน คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง
จากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่คุณผู้ฟังได้ฟังไปนั้นนะครับทำให้เรารู้ว่าพระคำของพระเจ้านะครับปรารถนาให้เรามีความรักต่อกันเพราะว่านั่นคือหนึ่งในพระบัญญัติของพระเจ้านะครับการที่เราจะสามารถสำแดงความรักความห่วงใยและให้การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับคุณผู้ฟังสิ่งนี้ก็จะทำให้พระเจ้าพอพระทัยและเราก็จะมีความสุขด้วยนะครับอย่าลืมนะครับหันมาดูแลกันและกันมีความรักต่อกัน หัวข้อสุขภาพช่องปากผู้พิการวันนี้นะครับคงจะทำให้คุณผู้ฟังเองได้รับรู้ในการดูแลช่องปากของผู้พิการนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับอยากจะกล่าวกับคุณผู้ฟังอย่างนี้นะครับว่าคนพิการถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดฟันผุหรือว่าปัญหาสุขภาพช่องปากสูงนะครับดังนั้นก็ควรได้รับการตรวจสุขภาพช่องปากเป็นประจำทุก สามถึงหก เดือนนะครับซึ่งจะกระตุ้นให้คนพิการและก็ผู้ที่ดูแลนะครับใส่ใจต่อสุขภาพช่องปากสามารถพบโรคและก็รักษาได้ตั้งแต่ระยะแรกนะครับ เพื่อป้องกันและควบคุมโรคฟันผุที่ได้ผลครับทำให้คนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรายการจนมาถึงในช่วงสุดท้ายนี้หากคุณผู้ฟังต้องการอยากจะแบ่งปันข้อคิด คำหนุนใจดีๆนะครับหรือว่ามีข้อเสนอแนะใดๆเขียนมานะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติทีมงานรอคุณผู้ฟังอยู่นะครับนอกจากนี้ทางสื่อมวลชนเสียงสันติครับยังมีบทเรียนทางไปรษณีย์ที่จะส่งมอบให้คุณผู้ฟังด้วยนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่มีความหมายต่อชีวิตและมากด้วยคุณค่าทางปัญญานะครับถ้าคุณผู้ฟังได้อ่านแล้วก็จะรู้สึกอัศจรรย์ใจนะครับเรียกได้ว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งปัญญาก็ว่าได้นะครับหลังจากที่คุณผู้ฟังเรียนจบบทเรียนแล้วนะครับทางเราก็มีใบประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเขียนแล้วก็ส่งมาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 นะครับหรือที่อีเมล บี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี นะครับโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ คุณผู้ฟังครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันตินะครับมีของที่ระลึกที่มีความหมายน่ารักน่ารักนะครับส่งไปให้สำหรับทุกคำถามและทุกข้อความที่ติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการปันลัก Sharing Love กันแล้วนะครับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
ความรักมันคงของพระเจ้าไม่เคยยังหยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ความรักมันคงของพระเจ้าไม่เคยยังหยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้า เราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ไม่ทุกเช้า เราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ไม่ทุกเช้า ไม่ทุกเช้า พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง พระองค์ทรงความเที่ยงตรง